สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนเช้าของมื้อวันอาทิตย์แบบนี้อยู่ที่ทงไฮทงนาคือเก่ามื้อนี้จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศธรรมชาติตามทงไฮทงนาเอ่ออยู่เขตนอกตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเขตนี้ก็จะเป็นเมืองไซธานีเอิ้นว่าเป็นเขตนอกของตัวเมืองนั่นแหละเนาะเพราะว่าตัวเมืองแท้ๆมันก็อยู่แถวพู้นเนาะแถวประตูตอกประตูไซแถวแคมป์ของนั่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ข่อยได้พักเวียกเป็นมื้อวันอาทิตย์พอดีเนาะที่แท้จริงแล้วนาพูดกับทางด้านนั้นพูดเนาะเพิ่นได้ก็ได้เกี่ยวแล้วได้มือสองมือแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิมากู้เนาะตากไปตากแดดได้มือกว่าๆก็สิมากู้แล้วก็กองกองก็แล้วก็เอามาปั่นเนาะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของน้าสาวทุ่งนาพี่น้องนี่เพิ่นก็กำลังเกี่ยวอู้นเข้าก็งามสุกแล้วสุกเหลืองแล้วเนาะก็เป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวก็แม่นแล้วเนาะเขาว่าอยู่นี่ก็เป็นเดือนตุลาพฤศจิกนี่เป็นการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีหลายภูมิภาคหลายพื้นที่เพิ่นก็เกี่ยวบางจุดก็เกี่ยวแล้วแล้วเนาะบางจุดก็หาเริ่มเกี่ยวก็มีอันนี้ก็แล้วแต่บางท้องถิ่นเนาะอาจจะฝนดีแต่ปีฝนดีแต่หัวปีเพิ่นก็ได้ดำนาไว้ได้หว่านข้าวไว้บางท้องถิ่นก็คืออยู่เขตของข้อยนี่แหละเนาะเขตบริเวณของบ้านลัดควายนี่ก็จะเฮ็ดซ่าหน่อยๆนึงเนาะขึ้นกับน้ำมีหรือบ่มีนั่นเองเนาะเพราะว่าเขตนี้บ่อนนาของจุข่อยนี่แม่นได้เฮ็ดแต่นาปีเพียงครั้งเดียวเพราะว่าบ่มีน้ำชลประทานที่จะเข้าถึงเนาะเพราะว่าอยู่เขตโน้นสูงแท้จริงแล้วบ้านลัดควายเนาะอยู่เขตทุ่งหาบบ่ล่ะทุ่งนาแซงจังซี่แม่นจะมีน้ำชลประทานเฮ็ดได้ได้สองปีเนาะทางนาแซงหรือว่าเพื่อนบ้านเฮาเนาะทางประเทศไทยเอิ้นว่านาปังนั่นเองทุ่งนาตรงนี้กะกี้กะกี้เป็นทุ่งนาเนาะจุดนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นเดินละเฮ็ดเป็นเดินแล้วเขาเจ้าก็เอางัวมันเลี้ยงเนาะอันนี้คลิปก่อนๆเนาะทุกคนก็จะเห็นเนาะตอนที่มีอันไอทิวเนาะไอทิวกับอ่าเท้าตุยอันนี้มายามตอนนั้นก็มาถ่ายคลิปกันอยู่จุดนี้ทุ่งนาจุดนี้ก็นี่ก็จะเป็นคอกงัวของเพิ่นนะนี่นี่เราทุ่งนาทุ่งนี้จือบ่ที่หมาซาป่าตอนนั้นเนาะน้ำก็ยังเต็มอยู่อันนี้ก็เกี่ยวเกี่ยวไปแล้วตากแล้ว พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ เอ๊ะ เพราะว่าทางนั้นให้น้าสาวกับน้าบ่าวเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเพิ่นอยู่นี่มื้อเช้านี้แต่ว่าเพิ่นมาช่วยก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเฮาปะไว้เป็นเต็มไหนาแบบนี้ฝนตกมามันก็ยังไคกว่าที่เฮาเกี่ยวแล้วเอามาเฮ็ดเป็นแบบนี้ไว้ฝนตกมานี่มันจึงสมมุติว่าน้ำมาเนาะน้ำมาจังซี่หมากเข้ามันก็จะแช่น้ำแล้วบางเทื่อฝนตกหนักเนาะฝนตกแฮงสิน้ำโห้งต้นข้าวก็จุ่มน้ำเฮ็ดให้ข้าวเปียกตื้มทีนี้เพิ่นจะเกี่ยวข้าวเป็นฟาดแบบนี้เป็นกำเนาะบางท้องถิ่นเพิ่นจะเกี่ยวเป็นฟาดบางท้องถิ่นก็เกี่ยวเป็นกำอันนี้เพิ่นเกี่ยวเป็นกำกำเนี่ยฟาดหนึ่งเนาะมีจะมีอยู่สามกำก็คือแบบนี้อันนี้มันกำหนึ่งนี่อันนี้เป็นกำหนึ่งหย่องเขาเป็นกำเวลาเพิ่นอ่ากู้ก็ฮุบเข้ากันเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทุ่งนาก็ติดตีนบ้านเนาะทุ่งนาจุค่อยก็ได้บ่ได้อยู่ไกลบ้านถัดขึ้นไปหน่อยนึงก็เป็นบ้านเนาะเป็นเฮือนเขตบ้านเขตเฮือนดินนั้นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาสบายเนาะอยู่นี่อันนี้ที่เห็นมันเป็นแล้วยาวไปนี่ก็แม่นอันนั้นเอาจักจักตัดหญ้าฮะมาป่ามาประดิษฐ์ใหม่เนาะประดิษฐ์ใหม่ก็คือเปลี่ยนไปตัดท่านให้เป็นมาตัดเข้ามันก็จะเป็นแถวแบบนี้ถัดตอนนั้นไปก็จะเป็นหนทางที่อันหลายๆคลิปเนาะพาทุกคนบินโดรนนะเบิ่งมุมสูงเราก็จะเห็นทางสุดนะหลายไฮเติบเป็นแถวหญ้าแบบนี้ไปเลยอันนี้มันแห้งแล้วนี่เนาะมันแห้งข้าวแห้งจะเป็นประมาณนี้นี่พร้อมที่จะมัดมัดแล้วก็ขนใส่รถแล้วก็เอาไปกองไว้แบบบางกองเป็นม้วนๆหั่นเนาะแล้วก็พร้อมจะปั่นเดี๋ยวจะพาไปหาผู้บ่าวโสดเสื้อแดงก่อนมัดมัดให้เบิ่งในดูมัดเข้าหันมัดแนวใดมัดให้เบิ่งแหน่น้องอันน้องมัดบ่เป็น
วิธีการมัดข้าวตัดเนาะ
อันนี้มัดเข้าตัดวะดิมัดแนวใดมัดเข้าตัด
เอาพูดแต่เส้น แบบนี้ ต้องเอาฟาดเราให้เป็นฟาดมาเลย หลังจากมัดแล้ว ดึงข้างเดียว หลังจากมาแล้วก็ดึงขึ้น เบิ่งรุมมันมีบอคันมีเก็บเอา
ข้าวตัดกับข้าวบ่อัดเกี่ยวนี่ตัวใดมัดง่ายกว่ากัน
เขาเกี้ยวเนาะเป็นฟาดเนาะง่ายเนาะ
ระหว่างเลือกตัดเอากับบ่อัดเกี่ยวเอานี่ตัวใดเลือกเอาตัวใด
แห้งไหม ฮะ
ระหว่างสิเกี่ยวกับสิตัดนี่จะเอาตัวใด
เออคัน
คันเลือกได้
คันเลือกได้คันแห้ง เรื่องเรื่องแห้งไวก็ตัดนี่แหละแห้งไว มันบาง ดึงเพียงไว้ก่อน ดึงข้างนึง นี่ข้างนี้ไว้ หนึ่งเส้น จากมัดแล้วย่อขึ้นมีเฮียบอคันมีเฮียเก็บเอาดิ
คือง่ายแท้
เอามาเฮ็ดต่อ
คือง่ายแท้
เป็นงานก็ง่าย มันฟาดเข้าปินหัวแล้วมัน วิ่ง สามารถเข้า
ว่านะลงไว้ไม่ตากจุบน้ำ ไม่ตากจุบน้ำอยู่ที่
ทำไมข้างหน้านะ จุ่มแล้ว
ไม่เลี้ยงหัวนะ
ยาละ หันละ
อะไร แม่นยัง สิไปไสบ่ให้ไป
ไปไหมไปไหม เห็นปะ
ไปไส
ตุกหน้าประถังก้อนกกกอก แคมภูสะ
ค่อยไปเอาก็ได้
โอ้ยเอา
เบิ่งเจ้ามัดเข่าก่อน เบิ่งเจ้ามัดเข่าแล้วจะเอามาให้
มัดเขาเรียก มัดเขาเรียก
สิพาไปเบิ่งเจ้าหน้าที่ทหารอันตำรวจเพิ่นมาอันมัดเข่ามื้อนี้
เราก็เห็น
ทุ่งนาตัวนี้มันจะ สูงกว่าทุ่งนาอยู่ด้านนั้นเนาะดูด้านนั้นก็เป็นทุ่งนา ดินทรายอุ่มน้ำแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นดินหินนี่มันแห้ง แล้วเนาะเดี๋ยวดึงให้เบิ่งนี่ จะเป็นแบบนี้ดินดินแม่นอยู่ว่าทุ่งนาอยู่ติดกันเนาะแต่ว่าดินแต่ละบ่อนเนี่ยมันบ่คือกันเห็นบ่ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้อีกแบบนึง คันฟ้าแดดประมาณสองมื้อนี่มันก็ เดี๋ยวค่อยอัดคลิปแล้วก็สิไปกู้คือกันเนาะ แต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เอาไว้ปีนึงมีเทื่อนึง กันเลย เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เอาไว้เนาะอ่าปีกายนี่ก็พาทุกคนมาให้กันมากู้มากับมาขนเข้าแล้วก็รถคาอยู่แจนั่นเนาะ มาปีนี้ก็เอออยู่เทิงพี่แล้วเนาะ <laughs> นี่หลังจากมัดแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้อันนี้ได้หนึ่งมัดเนาะ หนักเติบได้ หนึ่งนะ นาจุข่อยแม่นจะเฮ็ดแต่เพียงแต่ข้าวเหนียวเนาะบ่ได้เฮ็ดข้าวเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาข้าวเจ้าเฮ็ดแต่นาข้าวเหนียวอย่างเดียว เพราะว่าเพิ่นเชื่อว่าว่านาหนึ่งธงเนาะหนึ่งธงคือธงแบบนี้ถ้าว่าเรา ปลูกทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าเวลามันออกหมากมามันออกดอกมามันจะมีเกสรของข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าน่าจะฟ้าลมมาจะปลิวไปติดเกสรของข้าว ระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าฉะนั้นเฮ็ดให้มันมันข้าวแข็ง เพิ่นก็เลยว่าคันปลูกแต่ข้าวเหนียวก็คือปลูกข้าวเหนียวเบิดเลยเนาะจะบ่ปลูกข้าวเจ้าปน เพราะว่ามันทุ่งนาทุ่งเดียวกันจังซี้ ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่ง ที่อั่นค่อยว่าเอาจักรตัดหญ้ามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นอ่าจักรตัดข้าวเนาะอันนี้ก็คือน้องสายกำลังตัดอยู่หั่น ไปเบิ่งหาเบิ่งใกล้ๆว่ามันเป็นลักษณะหน้าตาเป็นแนวใดเฮาการ ประดิษฐ์ ออกมาใหม่เป็นแนวใดเนาะอันนี้ก็บ่แม่นประดิษฐ์ดอกเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามีขายอยู่แล้วเนาะก็คือ ตัวของอัน ใบอ่าใบตัดท่านกับฐานมาท่านนะเขาเจ้ามีขายอยู่แล้วเพียงแต่เขาไปซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาตัวตัดหญ้าหันออกเนาะเอามาใส่แทนจังซี่ ข้อดีของจักรตัดหญ้าแบบนี้เนาะที่เขาเอามาตัดข้าวหนึ่งก็คือ จะไวไวไวตัวการตัดข้าว สองมาก็คือประหยัด แรงงาน ก็คือแป๊บเดียวเนาะก็คือนี่ที่ทุกเห็นนี่เนาะพูน นับไปให้นั้นมาเลยนะไล่ไล่ไล่มานี่ก็ใช้เวลา แป๊บเดียวบ่ฮอด สามสิบนาทีเนาะก็จะแล้วไปแล้วเกือบว่าครึ่งไห้ไปแล้วจะใช้ลักษณะแบบว่าแกงเขาจะแกงไปแล้วเดียวกันเลยเนาะจะ ไปทางกั้ม ซ้ายก็คือกั้มซ้ายแบบเดียวเขาจะโบแมนแกงคือกับ ตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าเขาจะแกงไปแกงมาบ่นี่ก็คือแกงไปทางเดียวกันเลยให้มันลงไปในทางเดียวกัน อืม หลังจากที่ได้สุดคันแล้ว ก็ต้องได้กลับไปเริ่มต้นใหม่เนาะจะบ่ อ่าตัดไล่กลับเนาะก็คือสุดแล้วก็คือกลับไปเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่ก็ตัดมาใหม่อีก มันจะซื้อกันเลยนะต่อเข้าจะซื้อกันเพียงกันจ้าบเลยเห็นบ่สม่ำเสมอกันไปเลยคันคนที่อ่าอาจจะตัดใหม่เนาะแต่บ่บ่เรื่องสนาบ่ บ่ฮู้จังหวะของมันการตัดเขาก็จะมีแบบว่าเป็นคลื่นเนาะตัดขึ้นตัดลงจังซี่มันอาจจะบ่เพียงกันแต่ว่าน้องชายหั่นเรื่องแล้วเนาะสำนานละบ่สำนานก็คุ้งแล้วเนาะพุ่น เพิ่นก็ตัดมาหลายทงอ่าหลายไฮมาแล้วพุ่นเลยพุ่นเนาะอันนั้นก็เป็นฝีมือเพิ่นเบิดเลย เอาจักนี่แหละตัดแล้วก็มีพ่อกับแม่หั่น เกี่ยวบางไฮเท่านั้นเองเนาะ เพิ่นเกี่ยวหั่นก็เกี่ยวแต่มื้อวันพุธพฤหัสมาแล้ววันศุกร์มาแล้วเนาะค่อยได้ว่าค่อยหั่นบ่ได้พักเวียกหากกับพักเวียกมื้อนี้ ก็ได้เลยมีโอกาสได้มาทุ่งนากับเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะให้ทุกคนได้รับชมน้ำกันนี่ก็คือเป็นภาพแห่งการเก็บเกี่ยว ตามยุคตามสมัยเนาะเมื่อยุคสมัยมีการเปลี่ยนแปลงไปเขาก็นำใช้ อ่าอุปกรณ์ที่มีอยู่เนาะที่มีอยู่เขาก็มาดัดแปลงให้มันสอดคล้องกับการใช้งานของเฮานั่นเองอ่าหลังจากที่เขาตัดเข่าแล้วเขาก็เปลี่ยนใบตัดออก ไปตัดหญ้าไปตัดอันอื่นแทนจังซี่นะเพราะว่าคนก็ มีหลากหลายให้เขาเลือกเนาะนี่คือ วิวัฒนาการของการเฮ็ดนาแต่ก่อนเนาะสมัยแต่พ่อตู้แม่ตู้เนาะแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่เพิ่นก็ใส่งัว อ่าใส่งัวแก่เข้าเนาะใส่เกียนแก่เข้า แล้วก็ใส่ควายในการไถในการคาดเนาะแต่ว่าตกมายุคสมัยแห่งนี้มีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปก็นำใช้เป็นเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการผลิต อ่าในการขนส่งก็คือจะเป็นรถตอกๆเนาะก็คือรถไถนารถแก่เข้าอันประมาณนี้เนาะที่เพิ่นนำใช้กันก็คือใช้คาดใช้ไถก็สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลาในการเฮ็ด นั่นหลายเท่านั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือวิวัฒนาการ ต่อหน้าไป อันนี้ก็เป็นเพียงแต่ส่วนหนึ่งเนาะที่พวกค่อยก็มีแต่ใส่แบบนี้แต่ว่าบางคนที่เพิ่นเฮ็ดหลายเนาะก็เฮ็ดธงนาใหญ่ๆจังซี่คือธงนั้นพูดเนาะธงนั่นที่ทุกคนอยู่พูดทางด้านพูดแม่นจะเพิ่นใส่เครื่องดูดเลยเนาะเป็นรถเกี่ยว เป็นรถเกี่ยวข้าวที่เพิ่นดูดดูดข้าวโดยเฉพาะเลยเนาะออกมาก็เป็นเม็ด แล้วก็ใส่เป่า ก็เก็บไว้ในอันเล้าข้าวเลยบัดเดี่ยวเลยอันนั้นก็คือวิวัฒนาการมันมีเทคโนโลยีเข้ามาการเปลี่ยนแปลงมันก็ย่อม เปลี่ยนไปตามทันสมัยแล้วเราก็ต้องผันเปลี่ยนไปตามทันสมัยนั่นเอง